การที่ใครสักคนได้พบใครสักคนเหตุผล คืออะไร เหมือนที่ฉันพบเธอได้เจอได้พบพันแปลกดี เธอว่าไหม ถ้าวันนั้นไม่เจอคงไม่มีวันนี้ วันที่ได้รู้จักคำว่ารัก
และนี่คือ High School Frenemy มิตรภาพคราบศัตรูนะครับต้อนรับนักแสดงของเรา สกายวงระวี นานิฮิรัญยกฤษ
กับสูง ที่เราเดินทางมาพบกันผ่านกี่เรื่องราวเป็นร้อยพันเธอเชื่อไหม ถูกกำหนดไว้ไม่ใช่บังเอิญ ไม่ว่าอะไรกำหนดให้เราพบกันแต่เราเป็นคนกำหนดทุกการกระทำจนมาผูกพัน จนใจผูกกัน และมาไม่ว่าอะไรจะเกิดก็ตามฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเราให้เราเคียงกัน แบบนี้ เรื่อยไป ที่สิ่งไหนไม่สำคัญเท่าคำว่าเรา เธอสำคัญยิ่งกว่าคำว่ารักจะไม่มีเธอก็ไม่มีฉัน จะไม่มีกันคงเท่ากับสูง ที่เราเดินทางมาพบกันผ่านที่เรื่องราวหมื่นร้อยพันเธอเชื่อไหม ถูกกำหนดไว้ไม่ใช่บังเอิญ ที่เราเดินทางมาพบกันผ่านกี่เรื่องราวหมื่นร้อยพันเธอเชื่อไหม ถูกกำหนดไว้ไม่ใช่บังเอิญ
นานี้เก่งไหมครับทุกคน นะ ขอบคุณ ทุกๆคนนะครับ ทั้ง 4,000 กว่าคนที่อยู่ที่นี่ หรือว่าใครก็ตามนะครับที่ ดูผ่านทาง live streaming อยู่ หรือว่า ไม่มีโอกาสได้ดูก็ตามนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่ ตัดสินใจเข้ามา support ผมกับนานี้นะครับ รู้สึก ดีใจในทุกๆก้าวที่ ได้มีทุกคนอยู่ในชีวิตพวกเรานะครับ ก็ ขอเริ่มขอบคุณ พี่ถาก่อนแล้วกันนะครับ ที่ ให้โอกาสพวกเราได้มา เล่นซีรีส์ เรื่องนี้ครับ
ครับ
ขอบคุณที่เห็นอะไรบางอย่างในตัวพวกเราแล้วก็ เชื่อใจในตัวพวกเรามาเสมอนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่ ให้ โอกาสเลือก ในการทำแฟนคอนครั้งนี้ว่า พวกเราสองคนอยากทำไหม เพราะว่า ถ้าเกิดแบบอยู่ๆมาบังคับ ผมก็คงอาจจะปฏิเสธ แต่ดีใจมากๆที่มาอยู่ค่ายนี้แล้ว GMMTV เป็นค่ายที่ให้อิสระกับศิลปินได้อย่างเต็มที่ ก็ขอขอบคุณพี่ถามากครับ แล้วก็ จะพูดก่อนไหมอยากพูดก่อนไหม
ก่อนเลย
มีทิชชู่ไหมครับ
ไม่เสร็จเลยก็ได้
เดี๋ยวไม่แบดแล้วนะร้องไห้ขนาดนี้
เออเดี๋ยวไม่ตก
ทุกคนเล่นขำให้นาทีไอเศร้าไป
<coughs> ครับก็สกายจะพูดอะไรอีกไหม
สลับกันพูด
ได้ครับก็จริงๆก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณพี่ถ่ายที่บอกนะครับที่ให้โอกาสพวกเรานะครับที่ให้โอกาสพวกเราที่ไว้ใจเราสองคนที่ทำให้เกิดทั้งซีรีส์แล้วก็เกิด moment ต่างๆ เกิด คอนเสิร์ต fan con นะครับเกิด fan con ของนานิแล้วก็ขอบคุณที่เชื่อใจนานิเพราะว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ ทุกคนเชื่อไหมว่าแบบนันนี้ไปซ้อมทุกวันเนี่ยแบบ นันนี้แบบไม่เหนื่อยเลยนันนี้มีความสุขมากอันนี้แบบพร้อมลุยไปกับมันมากแบบโคตรมีความสุขเลยอะแบบตั้งแต่วันโชว์ตั้งแต่วันซ้อมจนถึงวันไม่มีวันไหนไม่มีความสุขเลยแล้วแบบ อยากขอบคุณพี่ถาที่แบบไว้ใจขอบคุณพี่ๆทีมงาน GMM ที่แบบคอย support หนุนหลังนันนี้แบบขอบคุณมากจริงแบบผมรักทุกคนมากนะครับแบบพี่ๆทีมงานแบบอันนี้ไม่รู้จะตอบแทนยังไงแต่จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ อีกอย่างก็ต้องขอบคุณพี่ฝนนะครับขอบคุณพี่ฝนขอบคุณที่แบบคอยมันเคียว